Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายต้อง Paw Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนัขลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชสร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ลูกหมาพิทักษ์คริสต์มาส
ลุงเทนนิสเก่าพวกนี้ตกแต่งต้นคริสต์มาสได้แจ๋วเลย
ไม่เอาอย่าทิ้ง ใช้ใหม่ได้ ลุยเลยเชส
ยิงได้แจ๋ว ฉันรักคริสต์มาส ฉันรอให้ซันต้ามาไม่ไหวแล้ว
เขาคงใกล้มาแล้วล่ะ
รีบแต่งให้เสร็จกันเถอะ
ฉันเอาป๊อปคอร์นมา ขนมป๊อปคอร์นวันคริสต์มาสอีฟเหรอ น่าอร่อย นี่ไม่ได้ให้กินนะ เอาไว้แขวนบนต้นไม้ต่างหาก โอเค ตาผมมันชอบป๊อปคอร์นบนต้นไม้ แต่ท้องผมมันอยากกินมากกว่า
ใช้ต้นคริสต์มาสจริงๆมันก็ดีอยู่หรอกร็อกกี้แต่มันสูงจัง เราจะตกแต่งไหวเหรอ
ไม่ต้องห่วงมาแชลฉันมีไฟคริสต์มาสอยู่ในบ้านฉัน เดี๋ยวเอาให้
คือฉันเอื้อมได้แค่นี้แหละ เราจะแขวนอะไรบนกิ่งสูงๆได้ยังไง
เดี๋ยวจัดให้ ด้วยบันไดของฉัน
นี่ไฟประดับเอาไปแต่งเลย
เย่
เย้ ลุยกันเลย
แต่งเข้าชมด้วยสมบัติคริสต์มาสปาลาลาลา
ด้วยสมบัติคริสต์มาส
สู้และคนเลี้ยงแก่ทุกคนปาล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 า ความสุขทางไกลที่นี้
สุดท้ายที่ฤดูนี้นำเข้ามา
ปาลาลาลา มาร้องเพลงคริสต์มาสกับเราปาลาลาลา
เพลงคริสต์มาส
ดีมากทุกคน เครื่องประดับบนต้นไม้ดูดีทีเดียวเลย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแฮะ
อะไร
ดาวเราต้องติดดาวไว้บนยอดด้วยฉันจัดการเองปีกฮึ่ม น้องหมาจะบินแล้ว ยอดไปเลย
เจ๋งมาก
มาก ห้องนี่เรารู้แล้วซานต้าต้องหาเราเจอ
แล้วเอาของขวัญมาให้เยอะๆเลยด้วย
ใช่
นี่จะเป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดเลย
เย้
เย้ yes เห็นเขาหรือเปล่า
ใช่เห็นไหมเห็นไหม ซานต้าอยู่ตรงนี้พวกนั้นแกะรอยเขาด้วยเรดาร์ตอนเขาบินรอบโลกโอ้โอ้ดูเมฆพวกนั้นสิใช่ ท่าทางมันจะเป็นพายุหิมะนะ
ฮะซานต้ามุ่งหน้าเข้าหามัน
และมันมุ่งหน้าเข้าหาเรา ดูสินี่ Adventure Bay ซานต้าจะทำยังไงอะไม่ต้องห่วงถ้าจะมีใครบินฝ่าพายุได้ก็ต้องเป็นซานต้าแน่นอนเอาคุกกี้ออกมาหรือยังแครอทของเรนเดียร์ด้วยเอามาแล้วแต่
ผมประมาณว่าชิมคุกกี้แล้วล่ะ
และผมก็ช่วยเขาชิมคุกกี้ด้วยอ่ะ
จากนั้นมันก็หายไปหมดเลย
งั้นเดี๋ยวไปเอามาใหม่โอเคเสร็จแล้วจะได้นอนซานต้าจะได้มา ถ้าพายุหิมะไม่มาถึงที่นี่ก่อนนะ
คุกกี้พวกนั้นหอมชะมัด
เป็นคริสต์มาสอีฟที่เยี่ยมจริงๆ
โอเคทุกคนนอนได้ทุกคนควรจะหลับตาก่อนซานต้ามาที่นี่นะ
แต่เราอยากอยู่รอพบซานต้า ใช่ผมก็จะอยู่ทั้งคืนเพื่อจะได้เจอซานต้า
ใช่ผมด้วย
แต่ฉันคิดว่าพวกนายอยู่ไม่ไหวหรอกนะฉันลองทำทุกปีแล้วก็เผลอหลับไปก่อนเขามาทุกทีเลย
เราต้องทำได้
ใช่เราต้องทำได้ถ้าร่วมใจกันนะ
ใช่
เร็วเข้าสุมา เราต้องอยู่เจอซานต้านะ
โอเคโอเค
คงเหลือแต่เรา
โฮโฮโฮ โฮโฮไม่ของขวัญอย่าหล่นนะ โฮโฮ หล่นไปอีกแล้ว เตรียมรับแรงกระแทกในการลงจอด แย่แล้วดาวคริสต์มาส ว้าวคิวปิดระวัง กลับมา โอ้ไม่
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับซานต้า ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
<laughs> หวัดดีไรเดอร์นี่ซานต้า
ซานต้า ซานตาคลอส โทรหาผมเหรอ
รู้สึกเหมือนฉันเจอเข้ากับพายุใหญ่และมีปัญหานิดหน่อย เลื่อนของฉันตกของขวัญมากมายหล่นหายและเรนเดียร์ก็หายไปที่แย่ที่สุดฉันทำดาวคริสต์มาสวิเศษหายไป
ดาวคริสต์มาสพิเศษเหรอฮะ
มันคือดาววิเศษที่ทำให้เลื่อนและเรนเดียร์บินได้นะ ไม่มีมันฉันส่งของขวัญไม่เสร็จแน่คริสต์มาสจะพังพินาศ ฉันเลยอยากจะให้เธอและ Paw Patrol มาช่วยรักษาคริสต์มาส
รักษาคริสต์มาสเราเหรอ
<laughs> ฉันประทับใจกับคำที่ว่าไม่มีงานใหญ่ไปจนเรารับมือไม่ได้
ใช่ฮะซานต้าลูกหมากับผมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาคริสต์มาสเราจะไปเดี๋ยวนี้
ฮับยำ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 ห้อง
Paw Patrol มาที่หอยาม รอเราด้วย
ผมปฏิบัติงานแล้ว ครับไรเดอร์
มีเหตุฉุกเฉินคืนนี้เหรอ คริสต์มาสอีฟเนี่ยนะ มันคงน่าเศร้าถ้าวันที่ดีที่สุดต้องพัง
งานนี้อาจทำลายมากกว่าคริสต์มาสของเรา มันอาจทำลายคริสต์มาสของทุกคนเลย
ฮะ
เรื่องของซานต้าไปเจอพายุแล้วก็ตก
ซานต้าล่ะ
เขาเป็นไม่เป็นไรแต่ของขวัญที่เขาเอามาให้ Adventure Bay หล่นจากเลื่อนแล้วของขวัญหมดเลยเหรอ
งานนี้แย่แน่
ที่แย่กว่านี้ดาววิเศษที่เลื่อนยังหายไปด้วย ไม่มีมันเรนเดียร์ก็ไม่มีวันคริสต์มาสที่ทำให้มันบินได้และซานต้าก็ไม่สามารถไปส่งของขวัญให้เด็กๆได้และลูกหมาด้วยซานต้าอยู่ที่ไหนเขาหาดาวอยู่แต่เขาขอให้ Paw Patrol ช่วยรักษาคริสต์มาสไว้
ไปกันเลย
รับเบิลฉันอยากได้นายเอาพลั่วขุดเลื่อนออกจากหิมะรับเบิลเรกเวทดับเบิล ร็อกกี้ฉันอยากได้รถยกของนายไปช่วยยกเลื่อนและเอาของรีไซเคิลไปซ่อมมันด้วย
ไม่เอาอย่าทิ้งใช้ใหม่ได้
สกายซูมากับมาเชลฉันอยากให้นายใช้เฮลิคอปเตอร์โฮเวอร์คราฟต์และบันไดส่งรับเพลิงส่งของขวัญรอบ Adventure Bay
Yippee น้องหมาต้องบินแล้ว
ลงน้ำกันเลย
เดี๋ยวจัดให้
เชสฉันอยากให้โทรโข่งนายและตาข่ายช่วยรวบรวมเรนเดียร์เอาไว้
เชสยินดีรับเคส
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol! Go! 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 Paw Go! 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 Go!
ฮ่าฮ่า
Go!
ว้า
Go!
ว
Go!
ว้าว
Chase! Go! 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 Go!
ว้าว
Marshall! Go! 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 Paw Patrol! Paw Patrol!
ว้าวเลือดของซานต้าไม่อยากจะเชื่อเลยบับเบิ้ลเราอยากให้นายขุดมันออกจากหิมะนะร็อกกี้จะได้ยกมันขึ้นมาเราจะดูความเสียหายขุดกันเลย
เริ่มลุยได้
เรารีบหน่อยดีกว่าไม่งั้นปีนี้ไม่มีคริสต์มาสแน่
ผมจะไปเอารถ
พลั่ว ถอยไป ฉันจะขุดแล้ว ดีมากโรโบโอเคร็อกกี้ยกมันขึ้นมา โอเคมาดูกันเถอะ การกระแทกทำให้ขาเลื่อนข้างหนึ่งหักออกมา เดี๋ยวนะ เราใช้อันนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วดูซิในรถนายมีอะไรบ้างร็อกกี้ ตรงนี้อะไรหายไปเนี่ย ต้องเป็นที่ติดดาวคริสต์มาสวิเศษแน่เลย พายุเริ่มหนักขึ้นแล้วเดี๋ยวรีบซ่อมเลื่อนนี้ดีกว่า
ฉันเห็นถุงแล้ว ดูเหมือนของซานต้า พวกเธอมาเก็บได้ไหม
เชสไปเอง
มาเชลไปเอง
ไม่ถ้าฉันถึงก่อน
ถุงนี้ฉันเอง บันไดขึ้นไป ว้าวโอ้ เออ เออเออเออ
ตะข่าย ได้ของขวัญแล้ว
ว้าว
แต่เพื่อนล่วงโทษทีมาเชล
ไม่เป็นไรของขวัญปลอดภัยไปหาที่เหลือเถอะ
นึกแล้วว่าซุปเปอร์สกีเก่านี่ต้องได้ใช้แน่
ดีร็อกกี้มันน่าจะเยี่ยมเลยแหละ
ไรเดอร์ดูของขวัญที่เราเจอสิอย่างกับคริสต์มาส <laughs> ก็นี่คริสต์มาสแต่ทึ่งจริงด้วยดีนะที่ของขวัญมีชื่อติดด้วย
มีที่ต้องส่งเยอะเลย
โอเคสกายเธอกับมาเชลเอาของขวัญไปหย่อนลงในปล่องไฟซูมานายส่งของขวัญที่เกาะแมวน้ำรีบหน่อยนะ
ได้เลยไรเดอร์ ฮึ่มฮึ่ม
เชสนายไปรวบรวมเรเดีย
เลยครับผมไรเดอร์เซอร์ มันไปทางนี้ ไม่เดี๋ยวมันไปทางนี้ ฮะ มีเรนเดียร์ทั้งหมดกี่ตัวนะ
8
ยังไม่ใช่เล่นนั้นเนี่ย รอยเท้า ฮะ บิงโกเดี๋ยวนั่นไม่ใช่เรนเดียร์หมายถึง บิเซน โคเมต มันนี่ดันเดอร์คิวบิด วิกเซน แพลนเซอร์ yes นายคือแพนเซอร์ ซันต้าต้องติดป้ายชื่อพวกนายมั่งแล้ว
นั่นเป๊ะ
หิมะอีกแล้ว พายุจะมาอีกแล้วขอให้ซานต้าเจอดาววิเศษเร็วๆเถอะ
ของขวัญเทศมนตรีกูดเวย์เอาละ ลงแล้วนะ ว้าว ว้าว โอ้ยซานต้าทำได้ยังไงเนี่ย ชิคาเลต้า อย่าปลุกที่สมุนตีกูดเวย์นะ ดู มีของขวัญของเธอด้วย Merry Christmas
เซตห้อง
เรียบร้อย ยกเว้นดาวคริสต์มาสวิเศษนะ ไม่มีดาวนั่นเลื่อนก็ไม่บินนะ ซานต้าคงหามันเจอแล้วนะ
ฮ่าฮ่าฮัลโหล
ซานต้า นี่ไรเดอร์เขาดีฮะ เราซ่อมเลื่อนคุณแล้ว และลูกหมากำลังเอาของขวัญทั้งหมดไปส่งอยู่ฮะ
วิเศษมาก <laughs> พวกเธออยู่ในรายชื่อเด็กดีถาวรของฉัน แต่ฉันยังหาดาวคริสต์มาสวิเศษไม่เจอเลยนะสิ ถ้าหามันไม่เจอคริสต์มาสก็จะพังหมดเลย
โอ้โอ
ถ้าเขาหาดาวไม่เจอ พรุ่งนี้จะต้องมีเด็กมากมายผิดหวังแน่ๆเลย
ลูกหมาด้วย เดี๋ยวฉันคิดออกแล้ว เครื่องแกะรอยซานต้า มันน่าจะบอกจุดที่ดาววิเศษตกนะ
ว้าวดาวของฉัน
ดูสิ ถ้าฉันซูมก่อนที่เลือดจะหายไป
ดาวต้องตกอยู่ในสวนของคุณยูมิแน่ๆเลย
ไปกันเถอะ
ขอให้ไปถึงกัปตันเฮอร์เบิร์ตก่อนพายุกลับมาทีเถอะ ฮะ ฮะ วอลลี่ ฉันต้องไปที่เกาะก่อนพายุจะมานะ ขอร้อง ฉันต้องเอาของขวัญไปส่งนะ โอ้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ Merry Christmas เพื่อน
มันต้องอยู่แถวนี้ในที่ไหนสักแห่งแน่ ไม่เห็นเจอเลย
เบตติน่าอาจเห็นก็ได้ อยู่ไหนนะ
เธออยู่บนนั้น นั่นดาวนี่ มันทำให้เธอบินเหมือนกับเรนเดียร์
แล้วเราจะเอามันลงได้ยังไงล่ะ
เบตติน่า นี่ฟางใหม่มาเอาเร็วๆ
ผมหยิบเองลงแล้วบ้อง
อย่างนั้นร็อกกี้เราได้มาแล้วฉันจะบอกซานต้ามันคงไม่สายที่จะรักษาคริสต์มาสนะ เราได้ดาวมาแล้วและมันปลอดภัยดีฮะ
<laughs> นึกแล้วว่า Paw Patrol จะต้องช่วยได้นะ
เราจะไปเจอคุณที่เลื่อน bye ซานต้า
แล้วเจอกันไรเดอร์
ซานต้ากำลังจะมาเราจะเจอซานต้าเหรอ
สุด
ยอด
ยอดไปเลย
เชสล่ะ ซานต้าต้องอยากได้เรนเดียร์แน่
ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้ โอ้เดี๋ยว กลับมา ร่วมแรงร่วมใจกันหน่อยไม่ได้หรือไงครับพวกเขายังชั่ว ไม่นะเอาอีกแล้ว โทรโคงฟัง เรนเดียร์ทั้งหมดโปรดฟัง ดีมากทีนี้ช่วยเดินไปข้างหน้าอย่างมีระเบียบด้วย มันต้องอย่างนี้สิ รอฉันด้วย พวก
ไรเดอร์เลื่อนฉันดู perfect
ยกเว้นหนึ่งชิ้นที่หายไปนะฮะ มันยังคงใช้ได้นะ
<laughs> ดาววิเศษ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงไรเดอร์นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันกลัวว่าคริสต์มาสจะพังพินาศแต่เธอกับลูกหมาช่วยเอาไว้
ได้เสมอหาซานต้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาแค่โฮโฮให้ช่วย
<laughs> ได้เลยไรเดอร์แน่นอน
วู้เย่
มันสวยจังเลย
ฉันอยากนั่งนี่มานานแล้วฉันเหมือนกันคอมเมตพร้อมคิวปิดพร้อม
ดอนเนอร์และบริตเซนพร้อม
รีบไปกันเลย ว้าว
<laughs> เรนเดียร์จะวิ่งเสมอเมื่อได้ยินคำว่ารีบไปกันเลย
เย้ วู้ เย้ ว้าว ว้าว ว้าวขับไปนี่ยังไงเนี่ย สวัสดีไรเดอร์
ระวังนะ
ว้าวเราบินอยู่ในเรื่องของซานต้า
<laughs> ท่าทางพวกเธอสนุกกันใหญ่เลยนะแต่ตอนนี้ฉันต้องไปต่อแล้วฉันช้ากว่ากำหนดการอยู่รีบไปกันเลยโฮโฮโฮ โฮโฮโฮ
Merry Christmas
Merry Christmas Paw Patrol และขอบใจมาก
ซานต้าคงไม่มีเวลาเอาของขวัญมาให้เรานะ
ของขวัญเหรอ ใครอยากได้ของขวัญ ฉันได้เป็นหมาของซานต้า ใช่ ฉันได้ขับเล่นของซานต้าด้วย
แถมเราได้เจอซานต้าตัวจริงเสียงจริง
และช่วยคริสต์มาสให้คนทั้งโลก
นี่เป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดเลย
พวกนายนี่ดีจริงๆ ทีนี้ไปนอนกันดีกว่า เกือบเช้าวันคริสต์มาสแล้ว
เย้
เราเข้าไรเดอร์นี่คริสต์มาส
ดูสิ ดูสิซานต้ามา ซานต้าจำได้
เปิดเลยได้ไหม ได้ไหม
เย้
เปิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไรเดอร์ก่อน โอเค
ใช่ไรเดอร์ก่อน
ใช่เลยไรเดอร์ก่อน เราเลือกให้คุณโดยเฉพาะเลย
<laughs> อ๋อ มัน perfect
ดูดีจัง
ว้าว อยากได้แบบนั้นบ้างจังอ่ะ
กลิ่นหอมด้วย
เอางี้นะทุกคน เอาไปเลย Merry Christmas
Merry Christmas!